ลี ขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุ นมัสการหลวงพี่ทุกท่านนะคะ เราจะเริ่มเลยนะคะ เราจะทวนตรงเมื่อกี้ก่อนนะตั้งแต่ปณะเนาะ เพราะมัวแต่บอกศัพท์แล้วมันเดี๋ยวมันไม่ได้แปลตรงนี้เลยนะ เราเริ่มจากตรงนี้เราจบไปหมดแล้วนะเราเริ่มตัวนี้ก่อนนะคะตรงนี้ ตรงตั้งแต่ประโยคแทรกเนี่ยนะ ปณะปณะเราต้องแปลก่อนเป็นนิบาตต้นความนะคะปณะแปลว่าก็นะคะแล้วตัวนี้เราอธิบายไปแล้วนะตรงนี้ตรงเป็นสระเอหมดเนี่ยนะเป็นอะไรคะเป็น7หมดเลยเนี่ยเป็นประโยคแทรกเรียกว่าลักษณะนะคะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็มาแปลตัวครั้นเมื่ออะไรคะตรงนี้ ครั้นเมื่อภิกษาอันบุคคลพึงหาได้โดยยาก อุปันเนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็แปลตัวนี้ต่อเลยนะ อัลลักกะปะ เนี่ยอันละกับนะ ปะลัตเถ ในแว่นแขวนชื่อว่าอัลละกัปปะเห็นไหมเสร็จแล้วเราต้องมาแปลตัวประธานนะตรงนี้พอเราแปลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหม เราแปลเสร็จตัวนี้เราต้องแปลก่อนเลยค่อยมาแปลตัวนี้ทีหลังนะ เมื่อกี้กระโดดข้ามนะ มนุษย์โสเห็นไหมคะมนุษย์โสเป็นประธานใช่ไหมคะคือเห็นไหมศัพท์ตัวเนี้ยมันมีประโยคแทรกแล้วตรงนี้มันมีนิบาตใช่ไหมคะ เวลาเราจะแปลเนี่ย เราก็ต้องแปลไอ้นิบาตแล้วก็ประโยคแทรกก่อนเพราะว่าอันนี้ไม่มีอรัปปนะและไม่มีกาลสัตตมีใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเราต้องมาหาประธานประธานวิธีดูก็ดูตรงสระโอ นะแต่นี้ถ้าไม่ใช่สระโอมันก็เป็นสระอานะหรือบางทีก็เป็นสระอีบางทีก็เป็นสระอีแต่บางทีก็เป็นนปุงก็จะเป็นกลมๆเนี่ยนะคะนี่แค่หิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูให้เป็นว่าตัวไหน เป็นประธานอันนี้มนุษย์โสอันนี้เป็นประธานแล้วตอนนี้เขาใช่ไหมคะเขามีประโยคเลขในอยู่ตรงนี้ฟันหนู เราก็ต้องหาว่าอันเนี้ยเป็นประโยคเลขนอกเราก็มาค่อมตัวประโยคเลขในตรงอิติใช่ไหมเสร็จแล้วตรงข้างนอกเนี่ยเขาเป็นอะไรคะประโยคเลขนอกอันนี้ก็เลขนอกมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ตัวประธานเขาอยู่ตรงนี้แต่กริยาคุมภาคเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหมอยู่คนละที่กันเลยเห็นไหมตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องหาให้เจอเพราะว่าเขาไปโดนประโยคเลขในอยู่ตรงกลางนะแต่ตรงนี้เป็นประโยคเลขนอกหมด นะแต่นี้พอระหว่างตรงเนี้ยมาถึงตรงกิริยาเราจะต้องหาประธานก่อนถูกไหมคะเพราะตรงนี้เราหานิบาตก่อนแล้วก็แปลประโยคแทรกเสร็จเรียบร้อยหาประธานประธานคืออะไรมนุษย์โส มนุษย์โสประธานปัทมาวิภัตติเอกวจนะก็แปลว่า มนุษย์โสก็แปลว่ามนุษย์อันว่ามนุษย์ พอเราได้อันว่ามนุษย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดูว่ามีกี่คนอันนี้เป็นอะไรคะสังขยาเห็นไหมคะแล้วนี่เขาก็จะใส่สระโอเหมือนกันเห็นไหมเพราะอะไรคะเขาขยายกันอย่างนี้นะตัวเนี้ยสังขยาเนี่ย เขาก็จะเป็นเอโกนะแต่เขามาจากเอกะถูกไหมคะตอนนี้ที่ใส่สระโอเนี่ยเหมือนกันเพราะว่าเขาขยายตัวนามตัวนี้ที่เป็นสระโอนะปุงลิงนะคะเราก็ได้เอกะก็แปลว่าอะไรคนหนึ่งใช่ไหมคะตัวเอกะก็คือหนึ่งถูกไหมคะก็แปลว่าคนหนึ่งเอโกคนหนึ่ง พอเสร็จตรงนี้เป็นชื่อคน ชื่อคนดูตรงนี้นามะ ชื่อเขาอยู่ตรงนี้นะเราก็บอกว่า โกตุลิโกนามะตรงนี้นะก็แปลว่าชื่อว่าอะไรตัวนี้ก็เอาสระโอออกแล้วก็ใส่สระอะแทนนะโกตุลิกะตรงนี้เอาสระโอออกแล้วก็ใส่สระอะเวลาเป็นภาษาไทยนะก็จะชื่อว่าอะไรโกตุลิกะนะโอเค ตรงนี้ก็แปลจบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะมาก่อนนะคะ พอเราเห็นตัว ชื่อเขาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็มาแปลตัวอะไรคะ กริยาใช่ไหมคะอันนี้ตัวเขาเนี่ยตรงเนี้ยเรายังไม่แปล แล้วแปลแทรกเสร็จมหาประธานเราก็เหลือกลุ่มนี้ พอเราเหลือกลุ่มนี้ปุ๊บเราก็ต้องมาแปลตรงนี้ก่อนนะค่อยมาแปลตัวอาทายะ ต้องแปลตามลำดับนะอย่าไปแปลมั่วตอนนี้พอตรงนี้เป็นอะไรคะมันเป็นอันตะ มันก็แปลว่าอยู่ใช่ไหมคะซึ่งเราอธิบายไปแล้ว แล้วตัวนี้ก็อธิบายศัพท์ไปแล้วนะก็คือตัวนี้แปลว่าไม่นะแล้วตัวนี้เป็นอะไรคะเป็นขยายก็คือวิเศษณะขยายใครขยายพวกนี้หมดเลย นะขยายตัวนามหมดเลย เขาก็เลยทำไมคะเขาก็เลยแต่งตัวตามเนี่ยเห็นไหม คือตัวนี้เป็นสระโอตัวนี้ก็เป็นสระโอเป็นปุงลิงเหมือนกัน วิพัฒน์เขาอ่ะไม่มีเขาต้องใช้วิพัฒน์ของใครของประธาน เห็นไหม มือไปโดน อ่ะ แล้วก็ขยับสีก่อน ขยับสีก่อนนะ อันนี้ขอโทษทีมือไปโดนตอนนี้เราเห็นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม พอเราเห็นว่าตัวอันตะปัจจัยไม่มีวิภัตตัวเองแต่ใส่วิภัตตามอะไรคะตามประธาน ประธานคือสระโออันนี้ก็ต้องใส่วิภัตสระโอโอเคไหมคะเราก็ใส่วิภัตสระโอไปเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะอสักกันโกนโตผู้ไม่อาจอยู่แล้วเราก็พอแปลตัวเขาเสร็จก็แปลตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วพวกนี้แปลไปหมดแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายตัวนี้ชีวิตุงเพื่ออันอธิบายไปแล้วเป็นจตุถีวิภัต เป็นอยู่มาจากชีวิตะนะแปลว่าเป็นอยู่นะแล้วก็มาจากชีวธาตุใช่ไหมแปลว่าในความเป็นอยู่ถูกไหมคะเสร็จแล้วเขาก็มาใส่อะไรคะตรงนี้มาใส่ไอ้ตรงนี้อีอาคมที่ทำไมคะที่สุดธาตุตรงวอแหวนน่ะนะคะ เสร็จแล้วพอเราแปลพวกนี้จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้ก็แปลแล้วเราก็มาหากิยากิยาอยู่ตรงนี้อาทายะใช่ไหมพออาทายะเราก็แปลว่าพาเอาแล้วหรือว่าเราจะแปลเหมือนขเหตวาก็ได้ว่าถือเอาแล้วเนี่ยเราก็แปลได้ทั้งสองอย่างว่าถือเอาแล้วหรือพาเอาแล้วก็ได้อาทายะนะแล้วพอมีอาทายะแล้วเนี่ย เขาทำไมคะเขาเรียกขากรรม เนี่ยเป็นอะไรคะสกรรมธาตุ พอเป็นสกรรมธาตุเรียกหากรรมก็เรียกหาไอ้ตัวเนี้ยซึ่งใช่ไหม เราก็มาหาไอ้ตัวทุติยา ทุติยาเขาคือตัวนี้แล้วแปลว่าซึ่งอะไรคะ ภริยาเนี่ยเป็นภริยังถูกไหมก็เป็นซึ่งภรรยาเวลาเราเขียนภาษาไทยตรงเนี้ย เขาให้เขียนรอเรือสองตัวนะอย่าไปเขียนอย่างนี้นะภาษาไทยนะไอตอนที่เป็นแปลห้ามเขียนตัวนี้นะแต่เป็นภาษาบาลีอ่ะเขาจะเป็นสระอินะ ไม่มีตัวนี้นะไม่มีตัวนี้เป็นบาลีตัวนี้จะเป็นอะไรภาษาไทยนะโอเคไหมรอเรือสองตัวรอหันนะเนาะ แล้วก็พอเสร็จซึ่งมาจากตัวนี้ว่าอะไรคะอาทายะ พาเอาแล้วหรือว่าถือเอาแล้วเอาอะไรเขาถามว่าเอาอะไรเอาซึ่งเอาก็คือเอาซึ่งอย่างนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาดูต่อ พอเราแปลตัวที่หนึ่งจบแล้วใช่ไหมตัวเนี้ย เขาอยู่ใน อังใช่ไหมทุติยาอันนี้ก็ต้องอังเหมือนกันและอันนี้ก็ต้องอังเหมือนกันแต่ตัวเดิมของตัวเนี้ยเขาเป็นอะไรคะกาลี อย่างเงี้ยนะแต่พอใส่เครื่องหมายเนี่ยอังเนี่ยเพราะว่าอะไรคะเขาขยายกันเนี่ยพวกนี้เขาขยายกันเขาจะต้องเหมือนกันคือเป็น วิภัตเดียวกันคืออัง แต่เวลาแปลไม่ออกสำเนียงนะออกสำเนียงแค่ตัวนี้นะตรงเนี้ยซึ่งนะซึ่งภริยานะคะเราก็มาดูการแปลของตรงนี้ต่อนะซึ่งภริยา ตะลุนนะตะลุนหมายเหมือนภาษาไทยอ่ะดลุนนะดลุนนะดลุนแปลว่าอะไรแปลว่าอ่อน นะคะอันนี้ปุตตะ พอเราไปขีดอันนี้นะคะมันก็มองไม่เห็นในตัวนี้ พอเราไปขีดปุ๊บมันมองไม่เห็นเลยเนาะเราก็ต้องเอาใหม่ ตรงนี้ก็เอาเป็นสีเทา เราก็ต้องเขียนลงมา พอมันยาวไปไม่ได้ เอาใหม่นะ อย่างนี้นะลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็แปล ลักษณะนี้นะพอเราแปลตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็แปลตัวนี้แล้วก็แปลตัวนี้ ตัวนี้ก็มาจากไอตัวดอเด็กนะภาษาไทยอ่ะดลุนแปลว่าอะไรแปลว่าอ่อน อันนี้แปลว่าอะไรแปลว่าบุตร นะคะก็บุตรอ่อนอย่างเงี้ยนะคะหมายถึง ตัวนี้แปลว่าอะไรคะผู้มีบุตรอ่อนนะเราก็มาดูตัวศัพท์ตัวนี้ นะแล้วเสร็จแล้วตรงนี้เป็นชื่อคนพอเราเห็นนามะเรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็นชื่อคนแต่ตัวนี้เขามาจากอะไรเขามาจากกาลีก็ชื่อว่ากาลีนะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็แปลเลยว่าชื่อว่ากาลีไอเนี้ยผู้มีบุตรอ่อนเนี่ยเราก็มาดูศัพท์ของตัวที่แปลว่าผู้มีบุตรอ่อนเนาะ ตัวนี้เขาเป็นใครคะเขาเป็นวิเศษณะก็แปลว่าผู้ถูกไหมคะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาเป็นอะไรคะ เขาเป็นสมาส เขาเป็นอะไรคะเขาเป็นพหุพิหิ พหุพิหิแปลว่าอะไรคะแปลว่ามี พอเขาเป็นสมาสเขาเป็นพหุพิหิเขาแปลว่ามีแต่ตัวเขาเองเขาเป็นอะไรคะเป็นวิเศษณะแปลว่าอะไรคะแปลว่าผู้พหุพิหิสมาสเนี่ยเขาแปลว่าอะไรคะแปลว่ามี อันนี้แปลว่าผู้อย่างนี้นะคะแล้วบุตรก็คือตัวนี้บุตรแล้วก็ตัวนี้ตะลุนเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าอ่อนนะคะ โอเคนะ อันนี้อ่านว่าตะลุนะนะคะแต่เวลาภาษาไทยก็คือตะลุนนะคะภาษาบาลีตะลุนะ ปุตตังนะคะผู้มีบุตรอ่อนนะคะเข้าใจไหมคะแล้วตอนนี้ทำไมถึงใส่ตัวนี้ ตัวนี้มันใส่เพราะว่า มันไม่ออกสำเนียงของตัวทุติยานะแต่ว่าเขาขยายไงเขาเป็นวิเศษณะขยายตัว นามอันนี้เป็นนามอันนี้เป็นวิเศษณะขยายอันนี้ก็เหมือนกันเขาก็ขยายตัวนี้ ทุกตัวขยายตัวนี้หมดเลยอย่างเงี้ยนะเราก็เลยต้องใส่ตัวเครื่องหมายเดียวกันคืออังนะคะทุติยานะคะตอนนี้เราได้แล้วว่าผู้มีบุตรอ่อนกาลิงนามะชื่อว่ากาลีนะกาลิงนามะชื่อว่ากาลีแล้วเสร็จ เวลาเรา จะเปิดฟันหนูตรงเนี้ย เราต้องหากิยาคุมภาค อันนี้เราหากริยาคุมภาคที่เป็นอาหะไม่มีเนาะใช่ไหมพอไม่มีเสร็จเราต้องโยกมาเป็นกริยาอะไรคะกริยาในระหว่างเราก็ต้องดูประโยคตรงนี้ประโยคตรงนี้เขาเป็นความคิด เขาคิดเองเขาไม่ได้พูดกับใครเขาคิดของเขาเองนะแล้วก็พอเป็นความคิดก็เราก็ใช้คำว่าจินเตตวาจินเตตวาตรงนี้ แล้วก็เอาอิติมาด้วยอิติเอามาเปิดที่ไหนคะเปิดตรงฟันหนูเนี่ย ตรงนี้ เนี่ยเปิดอย่างนี้นะคะจินเตตวาคิดแล้วแล้วก็อะไรคะอิติว่าอิติว่าอะไรคะเสร็จแล้วพอเราเข้าไปในประโยคเลขใน ประโยคเลขในคือฟันหนูปิดที่อะไรคะที่อิติอิติอยู่ตรงตอเต่าสระอิแล้วข้างหน้าเป็นอะไรคะเสียงยาวคือสระอาเพราะฉะนั้นติตัวนี้เป็นอิติแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะสนธิสนธิ แล้วก็คือค่ะ ตัดบทออกมาเป็นสองศัพท์ชีวิตสามะกับอิติชีวิตสามะคือตรงนี้ แล้วสระอาไม่มีแล้วอันนี้เป็นอะไรคะเป็นอิติอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะแล้วตรงนี้เราเห็นสะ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 เป็นเครื่องหมายของอะไรคะอนาคตการ อนาคตการคืออะไรคะภวิสันติภวิสันติแปลวิพัฒน์อะนะวิพัฒน์ภวิสันติวิพัฒน์แปลว่าอะไรคะแปลว่าจัก ใช่ไหมคะ มันก็ลักษณะก็เป็นลักษณะนี้นะเสร็จแล้วเราลงด้วยอะไรคะสะสามะ เห็นไหมตรงนี้มอม้ามะใช่ไหมมะก็ขึ้นมาอย่างพอเข้าใจไหมคะแต่ถ้าตรงนี้เป็นอะไรคะสะสามิถ้าตรงนี้เป็นสะสามิก็ตรงนี้ก็ขึ้นอะไรคะอาหัง นะ ถ้าเป็นสะสามิแล้วตรงนี้ก็จะขึ้นว่าอาหังอย่างนี้นะคะ ถูกไหมคะแต่พอเป็นสะสามะอย่างนี้ก็ขึ้นอะไรคะขึ้นมาอย่าง อย่างนี้เข้าใจไหมคะเราก็เลยขึ้นมาอย่างนะแล้วเขาให้มามะไม่ให้เราก็เอามาเขียนใกล้ๆกันเลย เพราะว่าเราเขียนใกล้ๆกันเราจะได้ไม่ลืมว่า เราโยกตรงนี้มา บางทีไปเขียนไว้ข้างหน้าสุดแล้วลืมตรงเนี้ยไปเขียนไว้หน้าสุดแล้วเราลืมมาเขียนใกล้ๆกับตัวมันเลย ง่ายๆนะคะ ตอนนี้พอเราได้ตัวมะยังมาจากตัวไหนคะมาจากสสามะก็เลยโยกมายัง นะ ทีนี้พอเขาบอกว่าเขาคิดแล้วใช่ไหม เปิดด้วยคำว่าจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าไม่ยังอันว่าเรา พอเราแปลไม่ยังอันว่าเราแล้วเนี่ยเราต้องหากิยาในระหว่างก่อนกิยาในระหว่างมีไอตัวตวาแล้วก็แปลว่าคันตวาไปแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตครับแป๊บครับโยมโยม
นะเดี๋ยวผิด อันว่าเราทั้งหลายนะคะพิมพ์ผิดเห็นไหม ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายนะคะโอเคเก่งมาก นี่นะเสร็จแล้วนะคะต่อมาดูตรงนี้ต่อนะมะยังอันว่าเราทั้งหลายคันตวาไปแล้วถูกไหมคะ พอเสร็จตรงนี้นะตรงนี้อย่าผิดนะมันเป็นพหุวจนะนะถ้ามันเป็นอาหังเนี่ย อันว่าเราเข้าใจไหมคะแต่พอเป็นมะยังเนี้ย เราโยกมาอันว่าเราทั้งหลายตัวนี้มันจะมาตรงนี้อันว่าจุดๆทั้งหลายอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วตัวนี้เป็นมะยังก็แปลว่าเราเข้าใจยังแปลว่าอันว่าเราทั้งหลายนะพอเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเลยนะบางทีพิมพ์เห็นไหมรีบพิมพ์เมื่อกี้นะก็ยังมีพิมพ์ไอ้ตัวเนี้ย อันเนี้ยผิดไอ้ตรงนี้เป็นบอใบไม้ผิดนะไม่ได้พิมพ์ผิดอันนี้ก็เหมือนกันนะเติมตัวนี้ต้องเติมลงไปนะตอนนี้พอเป็นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคันตวาไปแล้วชีวิตสามะเมื่อกี้เราบอกแล้วเราดูตัวไหนคะ สาสะสาสะคืออะไรเครื่องหมายอนาคตการแปลว่าอะไรเพราะวิสันติแปลว่าจัก แล้วตัวเนี่ยชีวิตน่ะ ตัวชีวิตตะอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรคะมันก็แปลว่าเป็นอยู่เมื่อกี้ รากศัพท์มันคือตัวเนี้ยชีวธาตุ ในความ เป็นอยู่ใช่ไหมตัวธาตุนี้ มันก็เลยแปลว่าเป็นอยู่โอเคไหมแล้วพอเราเห็นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเลยใช่ไหม เราก็ต้องอย่าลืมตัวสุดท้ายเห็นไหมมันอยู่คนละบรรทัดกันพอมันอยู่ตัวคนละบรรทัดกันเนี่ยพอเราแปลตรงนี้เสร็จเราก็ต้องมาตรงนี้ต่ออย่างนี้นะห้ามลืมตรงนี้นะโอเคไหม พอเสร็จเราก็ได้ตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราดูตรงนี้ดูตรงไหนคะตรงเนี้ย อันเนี้ยเห็นไหมตัวยังเนี่ยจำได้ไหมตรงเนี้ยโกสัมพีอ่ะก็ตรงนี้ต้องมียังเนี้ยก็เป็น7สัตตมีวิภัตนะพอเป็น7สัตตมีวิภัตตัวเนี้ยมันเป็นชื่อเมืองเราจะใส่ชื่อเมืองไปเลยว่าเมืองโกสัมพีก็ได้หรือเราจะพูดให้เพราะว่าในเมืองชื่อว่าโกสัมพีเราจะพูดคำว่าในโกสัมพีเลยก็ได้นะหรือว่าบอกว่าในเมืองโกสัมพีเราพูดในเมืองโกสัมพีได้เลยหรือจะพูดว่าในเมืองชื่อว่าโกสัมพีก็ได้ได้ทั้งสองอย่างนะในเมืองโกสัมพีหรือในเมืองชื่อว่าโกสัมพีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องจำให้ดีนะว่าตรงนี้เป็น7สัตตมีวิภัตนะโอเคไหมคะแล้วตอนนี้พอเราได้เรียบร้อยแล้วตัวสุดท้ายอิติ พอนี้เป็นประโยคเลขในแล้วมีอิติอิติต้องปิดว่าอะไรคะ ดังนี้ใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้เมื่อกี้มันเลื่อนเนาะตัวคอควายเลยไปอยู่คนละบรรทัดเลยนะอันนี้เราก็เอามาไว้ข้างล่าง ไม่นั้นมันอยู่คนละบรรทัดกัน นะคะตอนนี้ต่อมาตรงนี้คเหตวาที่เมื่อกี้เราบอก นะคเห ถือเอาแล้วใช่ไหมตอนนี้เราเห็นในตัวนี้เราเห็นตรงนี้ ก็เป็นอะไรคะ ไอยังอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็เห็นตัวนี้มาจากตัวนี้ใช่ไหม มาจากตัวนี้ปุ๊บเราก็รู้ว่าอันนี้เป็นอะไรคะสัตตมีวิภัตติใช่ไหม เราก็ได้ตัว <coughs> กิยาขยะใช่ไหมเราเสร็จแล้วตอนนี้เราก็มาดูต่อว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอายะ อายะที่อยู่ในไหนคะอยู่ในตัดทิ นะ มันเป็นได้หลายตัวเห็นไหม ต้องดูระวังให้ดีๆอันนี้มันอยู่ในที่ไหนคะอยู่ในตัดทิศนะพอเขาอยู่ในตัดทิศตัวนี้เขาอยู่ชื่อว่าอะไรคะ ฐานะ ฐานะตัดทิศ คือมันก็ไม่ได้มันถือว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะตรงนี้ นะอย่างเงี้ยตัวนี้เป็นปัจจัยอายะปัจจัยอยู่ในไหนคะอยู่ในฐานะแล้วก็อะไรคะตัดทิศ นะคะแล้วตอนนี้พอเขาก็มีตัวเนี้ย ตัวนี้แล้วก็ตัดตัวนี้ออกใช่ไหม ตัดสระออกก็คือปะทะศัพท์ ปะทะศัพท์เนี่ยเขาบวกด้วยอะไรคะบวกด้วยอายะปัจจัย อายะปัจจัยอยู่ในไหนคะใน ฐานะ ตัดทิศ อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเขามีอะไรคะทีฆะอะต้นธาตุเห็นไหมตรงนี้ คือตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะตรงเนี้ยมันเป็นอะไรคะ มันเป็นอะใช่ไหมพอมันเป็นอะมันก็เลยทีฆะเป็นสระอาสระอะเนี่ยทีฆะเป็นสระอาก็เป็นตัวนี้ ก็ได้ตัวนี้มานะคะเสร็จแล้วพอเราได้ตัวนี้มา
โยมไอ้ โยมขออนุญาตแป๊บไอ้
เวลาเราจะโยกหรือไม่โยกก็ตามแต่เวลาภาษาไทยเราต้องแปลว่าซึ่งวัตถุเพราะฉะนั้นเราโยกมาดีกว่าเราจะได้ไม่งงตอนนี้เราก็ลงด้วยตัวนี้อังใช่ไหมอังทุติยาเนี่ยก็ซึ่งถูกป่ะซึ่งอะไรคะซึ่งวัตถุอันนี้ก็คือตัวอะไรคะที่อยู่ในนปุงใช่ไหม ถูกไหมตัววัตถุอะตรงอุกาลัน ถูกป่ะคะซึ่งวัตถุนะแล้วตรงเนี้ยเราก็มาแปลตรงนี้ตัวเขาเองตรงเนี้ยแปลว่าอะไรอันเกื้อกูลในหนทางนะคะเพราะนั้นศัพท์ตัวเนี้ย เขาจะแปลว่า วัตถุอันเกื้อกูลในหนทางนะคะตัวศัพท์เนี้ยแล้วพอมันมีตัววัตถุเข้ามาเนี่ยต้องแปลว่าซึ่งวัตถุอันเกื้อกูลในหนทางนะก็ลักษณะก็คือบอกลักษณะนี้นะคะแล้วเวลาเราวิเคราะห์ของไอตัว วิเคราะห์ตัวนี้นะคะ ปะเถเนี่ยกิตังเนี่ย เนี่ยเราวิเคราะห์ไอตัวเนี้ย เวลาเราวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นตัวนี้ปา ไถยังเนี่ยนะก็จะออกมาตรงนี้เป็นเหมือนเดิมนะเป็นนับปรุงเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะแล้วก็วงเล็บว่าวัตถุ ลักษณะการวิเคราะห์เขาก็บอกว่าวิเคราะห์ว่าวัตถุอันเกื้อกูลวัตถุอันเกื้อกูลในหนทางชื่อว่าอะไร ชื่อว่าปาไถเนี่ยปาไถยังแล้วนี้ปาไถยังพูดซ้ำนะใส่ไม่ยมก อันเกื้อกูลในหนทางอันนี้เวลาเราวิเคราะห์ เราต้องวิเคราะห์แบบนี้แต่วิเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ทำกันไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าเราทำได้ตั้งแต่ประโยค1 2ใช่ไหม พอเราขึ้นประโยค3เนี่ย ประโยค3เนี่ยไวยากรณ์เนี่ยเหมือนเดิมทุกประการแต่ไม่ได้เอาแม่แบบตามหนังสือจะเป็นศัพท์ตัวใหม่ หมายถึงประโยค3เนี่ย เขาใช้หลักเดิมของประโยค1 2นะประโยค1 2เนี่ยเป็นตัวหลักแต่ประโยค1 2เขาจะง่ายคือเขาจะไม่มีศัพท์อื่นเลยเขาศัพท์เขาอะ ที่ใช้วิเคราะห์เนี่ย เขาใช้ตามในหนังสือทุกประการ ไม่มีเพิ่ม แปลว่าเราต้องท่องทุกตัว เราจำได้ทุกตัวแปลว่าเราก็จะทำได้แต่พอเราจำหลักของประโยค1 2ได้พอเราขึ้นประโยค3ไม่มีหนังสือ พอไม่มีหนังสือไวยากรณ์ใช่ไหม แล้วเขาก็มีการว่าครูบาอาจารย์เขาก็หาจากข้างนอกมา หาจากข้างนอกมาเสริมให้ศัพท์ต่างๆที่เป็นไวยากรณ์ว่าเราจะวิเคราะห์ยังไงเพราะมันไม่ใช่ศัพท์ตัวเดิมของประโยค1 2นะนี้ประโยค1 2ก็จะง่ายกว่าเยอะเลยตอนนี้เราเหลือตัวสุดท้ายแล้ว พอเราเห็นอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตรงนี้ตัวนี้เราก็ได้แล้วตัวนี้เราก็โยกมาเรียบร้อยแล้วเหลือตัวสุดท้ายตัวเนี้ยเขาจะมาตัวนี้คือประธานตัวนี้คือกริยาคุมผ้าเห็นไหม เนี่ยนะ เสร็จแล้วเราก็มาแปลตัวสุดท้ายเนี่ยนิคมิแปลว่าอะไรแปลว่าออกไปแล้ว เราก็ต้องมาดูว่านิคมิเนี่ยกริยาเนี่ยตัวนี้ศัพท์นี้เป็นอะไรคะเป็นกริยาแล้วเขาเป็นอะไรคะตัวนี้เนี่ยนี้แปลว่าออกใช่ไหมเป็นอุปสรรคถูกป่ะ อุปสรรคตัวนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่าออกถูกไหมคะเสร็จแล้วตัวเนี้ยขอไข่กับมอม้า เวลาเราดูธาตุเนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันมีจุดข้างล่างเนี่ยมันเป็นพยัญชนะสังโยคนะ ถ้ามันเป็นพยัญชนะสังโยคนะ มันไม่ใช่ธาตุนะธาตุมันคือตัวนี้กับตัวนี้ นะธาตุคือตัวนี้ขมะ ขมะธาตุ แล้วก็ใส่ตรงนี้ว่าอะไรคะขมะธาตุ ขมะธาตุในไหนคะ เนี่ยก็คือให้เรารู้ตัวของตัวขมะธาตุว่าตัวเนี้ยนะแล้วก็แปลว่าอะไรไปใช่ไหม ออกไปใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะออกมาว่าตัวนี้เขาเป็นอะไรคะ e อะไรคะ e อัจฉตนี เนี่ยลง e อัจฉตนี แปลว่าอะไรคะแปลว่าแล้ว แล้วพอเป็นอีปุ๊บเราก็รัสสะ รัสสะ รัสสะ รัสสะอะไรคะตรงเนี้ย รัสสะอีให้เป็นอะไรคะสระอีเนี่ยก็กลายเป็นสระอี เวลาเราเห็นตรงเนี้ยที่เป็นสระอีเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะเป็นอีอัชตนี เราก็จะแปลตัวนี้ว่าแล้วเพราะว่ามันเป็นอัชตนีแปลว่าแล้ว แต่บางครั้งตัวเนี้ย มันจะเป็นอยู่ใน อะไรนะ มันจะเป็นแบบวัตมนาก็มีอ่ะนะแล้วบางทีมันก็เป็นปัญจมีก็มี เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีๆว่ามันเป็นตัวไหนอยู่ในไหน แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นอีอชตนีแล้วก็รัสสะอีให้เป็นนะคะให้เป็นอีแล้วก็แปลว่าแล้ว แต่นี้ศัพท์พวกเนี้ย มันเป็นตัวเดิม ปกติมันจะเป็นตัวเดิมหมดนะโอเคไหม วันนี้ก็เอาเท่านี้นะคะอันนี้โอเคไหมคะทุกท่าน ตอนนี้วันนี้ถ้าเกิด พิมพ์ผิดอะไรไปเมื่อกี้ทั้งหลายกับไอ้เบิกเนี่ยพิมพ์ผิดนะไม่มีการตรวจทานเนาะ แล้วก็ ช่วยกันมองด้วยเนาะอย่างเมื่อกี้นี่ก็หลวงพี่ก็ช่วยมองว่า สองท่านเนาะก็ขอบคุณมากสาธุ อันนี้เราสอนสดอะค่ะสอนสดแล้วก็พิมพ์สด ทุกอย่างทำสดเองหมด โอเคไหมคะอันนี้ทุกท่านเข้าใจหมดแล้วปะคะ ขอถามนิดนึงว่า
เข้าใจฮะ เข้าใจดีครับ
อันนี้ เข้าใจดีหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวจะไปดูทวนทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
อธิบายละเอียด ค่ะเดี๋ยวมีการรวมนะคะโอเคไหมคะ ทั้งหมดเลยอ่ะ
โอเคครับสาธุ
แล้วเดี๋ยวจะเอาของ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ถ้าเกิดมีเวลาก็จะสอนก่อนตอนที่จะสอนสนธิ พรุ่งนี้มีสอนสนธิตอนจบใช่ไหม ที่เป็นแนวข้อสอบสำหรับคนที่ทุกวันแล้วเนี่ยเราต้องไปทวนหลายๆรอบแล้วทุกๆเรื่องก็คือทวนหลายๆรอบแล้วก็เขียน ถ้าเราไม่เขียนเลยเนี่ยเราจะไปผิดตัวศัพท์ แต่เวลาเราพิมพ์ดีดน่ะอย่างเมื่อกี้พิมพ์อ่ะ มันมีโอกาสพิมพ์ผิด เยอะเหมือนกันเพราะตอนนั้นที่พิมพ์ตัวข้อสอบก็ ตัวไวยากรณ์น่ะก็จะพิมพ์สมมติเราพิมพ์สระตัวนี้หรือพยัญชนะตัวนี้มันไปโดนอีกตัวหนึ่งเนี่ยแล้วไม่ได้มาตรวจทานนะคะมันก็มีการพลาดได้ ก็อนุโมทนาทุกๆท่านนะคะ สาธุค่ะ